อืมโอ้ มาหลาย โอ้ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่ ครับพี่น้องมื้อนี้มามาเบิ่ง บรรยากาศยกสะดุ้งท้ายหนองกุดข่านะครับ วันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อืม โอ้ มันขาดบ่
สะดุ้งขาดวะ
โอ้เสียดาย โอ้
สะดุ้งขาด
โอ้ มันคือแม่นแต่ไปถือหม้องขาดพอดีอะไร
กอหินละ
อืมปลาใหญ่ว่ะ มันอยู่หม้องขาดคักแน่เว้ย เสียดายเสียดาย ลองดูลองดูลองดู เนี่ย โอ้ โดดออกมา โอ้โดดออกหลายตัวยังได้อยู่ ใหญ่ตัวใหญ่อยู่ โอ้มีแม่ใหญ่หนึ่ง มันมาโดดออกนี่ได้หลายตัว
สะดุ้งมันโผล่
อืม มันอันมัดอันนี้เนาะครับว่า ผมมัดอันที่มันขาดอะเนาะมันเลยตึงเข่าเลยสะดุ้ง เลยบ่ยอม โอ้ยออกอีกแล้ว สะดุ้งมันบ่หย่อนบ่ฮะ
สะดุ้งมันบ่ย่อนมันแดง
ครับ สะดุ้งมันตึงๆมันหย่อนท้องบ่หย่อน ปลาโดดออกสองตัวแล้ว ปลาปีนี้สิบ่หลายส่ำทุกปีแล้วมั้งเนาะ เห็นค่อยๆมันมาๆมัน โอ้ โดดออกหลาย โอ้ นึกว่ามันโดดออกหลายก็ได้บ่
สะดุ้งห่างนะ
ครับ
สะดุ้งแม่สองเซนตัวแม่ใหญ่มันเซนห้า
อืมโอ้ สะดุ้งสองเส้นเลยนี่
อืม
ช่วงนี้มันต้องเล่นเส้นหาเนาะ มาหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ไม่โดดออก อืมมาหลายบาทแล้ว โดนนะครับเราจะมาเป็นหมู่ครับ นี่มามาต่อกันปะ มาใครมาต่อกันไปนะ โดนมา พัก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  จะพักครับของ โอ้เงียบไปในวันมาได้ อยู่สามสี่ตัวครับ เด่นเด่นในอยู่ตัวหนึ่งแล้ว หนึ่งตัวนะครับ มันจะมาเป็นโมแล้วมันให้ตัวที่ละตัว ที่ละตัว โดดออกซ้ำ <laughs> อืม มาหนึ่งตัวแล้วครับ ดูน้ำมูใหญ่กว่าจะมากครับ มันมาเป็นโมมันแต่ว่าห้าง ห้างนี่จะมีหมูมา ยังอยู่ตัวหนึ่ง พักพัก เห็นปลาแล้ว มาตัวหนึ่งมันตัวใหญ่เติบ ปลากันมันเป็นหมูนี่สิเว้นโดนเติบ มาลองน้ำเกลี้ยงดู น้ำเกลี้ยงขึ้นหลายครับ รวมทางน้ำเกลี้ยง เรา ลุ้นเรื่อยๆครับ มาทีละตัวครับอะไรเก็บทีละตัว บาทละโตบาทละโตไป <laughs> อะไรสุบาทเลย มันหมูอันที่มันเต้นออก <laughs> อืมโอ้ มาหลาย โอ้ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่ โอ้บาทยังหลายก็สุบาทอยู่ <laughs> ว่ายังหลายแต่โดดออกก็หลาย <laughs> โดดออก
มันกระดูกห่าง
<laughs> เออ อืม ได้ว่ามันโดดออกกันไหม แล้วว่าฉันว่าแม่เราจะกลับแล้ว <laughs> ยกไปสุดท้าย
ไม่แล้ว
ครับ โอ้ยมาสุดท้ายกัน ไอ้แต่ว่ามันโดดออก ครับ ครับได้หลายเติบแล้วเนาะ
เออ
สะดุ้งกลับบ้านนะครับ พอได้กินอยู่ครับปลากำลังถึกเนาะ ได้กินพอได้หมกก็พอได้กินอยู่